มาแล้วครับ กับวิดีโอ ของเราภาคต่อจากเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้แกะของครูฟ้าใหม่ไปแล้วของครูโก้ก็มานะครับ
เรียวมากไม่ให้ซุปให้เสียงให้เตรียมตัวกันเลย
กล่องนี่ผมบอกเลยสภาพสงครามโลกมากเลยครับผมจะไม่บอกว่าขนส่งเจ้าไหนแต่ ผมบอกว่าเขาโทรมาว่า
เอาคัตเตอร์ดีกว่าไหม
จะมาส่ง ผมก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวฝนตกเอาใส่ไว้ในรั้วเลยครับพอดีข้างหน้าบ้านตาเขาจะมีตรงหลังคาแต่ว่าพี่แกก็วางไว้กลางถนนในรั้วบ้านเลยก็ ไม่เป็นไรอาจจะสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง นะครับ
คัตเตอร์เอาคัตเตอร์ไหม
มีมี่จั่ว เราเรียวมากนะครับเดี๋ยววันหลังต้องมีคัตเตอร์เหมือนพี่นุกมนุษย์ตะขาบไปบ้างแล้ว
มีแต่ว่า
อยู่ไหนไม่รู้ เรามากันแบบธรรมชาติมากเลยวิดีโอของเรา นี่ พลัง ไม่ต้องคัตเตอร์กันแล้ว เพราะเรามีความแข็งแรงจากการวิ่งออกกำลังกาย หู ทำไมกล่องมันอลังการขนาดนี้ โห นี่ อลังการมากกล่องอะ
อู้กล่องใหญ่มาก
ครูฟ้าใหม่หาขนมแล้ว นี่ยี่ห้ออะไรเอ่ยยี่ห้ออะไรยี่ห้อ Li-Ning นั่นเองนะครับเป็นครั้งแรกของผมกับแบรนด์ Li-Ning กันเลยทีเดียว แบรนด์ Li-Ning เป็นแบรนด์ที่ผมอยากลองมานานแสนนาน ผมเคยบอกครูฟ้าใหม่นานแล้วว่าผมอยากได้ Li-Ning แต่ว่าราคามันไม่เอื้ออำนวยสักเท่าไหร่นะครับโดยไอ้ตัวนี้ผมซื้อมาเป็นตัว Feidian 3 Elite นะครับก็เป็นตัวรองท็อปของค่ายเพราะตัวท็อปมันจะเป็นตัว3 Ultra ไอ้ตัวนั้นแพงมากเลยหมื่นทอนไม่กี่บาทนะครับแต่ตัวเนี้ย เมื่อก่อนก็แพงคู่หนึ่ง 7,000 8,000 แต่ว่าตอนนี้ราคามันลงมาผมกดมาตอน6เดือน6เหลืออยู่ที่ราคาประมาณ 3,300 บาทเท่านั้นมาแกะดูกันเลยดีกว่าอุ้ยมันอลังการมากอะ่ะ โห เดี๋ยวคุณฟ้าใหม่กำลังจะกินขนมระวังเสียงเข้าไมค์นะครับติดไมค์อยู่ มา ดูกัน หู หุย สัมผัสแรก
สีสวย
ครูฟ้าใหม่จับน่าจะรู้สึกเลยว่า
โว้ยเบามาก
เบามาก เบาจนตกใจอ่ะคือไซส์45นะไซส์ผมอ่ะ โอ้โห
โอ้ โฟมนุ่มมาก
โฟมนุ่มจริง โหจะบอกว่าคลิปนี้เกิดได้เพราะพี่นุกมนุษย์ตะขาบของเรานะครับ ดันมาลงว่าลดราคาปุ๊บพอผมผ่านไปเห็น ผมก็เลยตุ้ม เฮ้ยนี่เห็นตรงนี้เปล่า
อืม
ตรงนี้
เออใช่
มัน มันปูดอ่ะตรงเนี้ย
มัน เออ
ไอเห็นไหมเห็นไหม ไอตรงเนี้ยมันปูดอ่ะเนี่ยตรงเนี้ย มันปูดนูนขึ้นมานึกถึงรองเท้านิวตันเลย
ใช่
สงสัย
อืม
น้ำหนัก
บาง บางมาก
โอ้โหขนลุกเลย
อืม
Li-Ning นี่เขาบอกว่าเป็นรองเท้าที่ คุณภาพการผลิตเนี้ยบที่สุดในโลกนะ
อืม
เนี้ยบจริง ไม่มีคราบกาวคราบอะไรเลย
ใช่
ท่านผู้ชมตอนนี้กำลังแบบมึงทำอะไรเนี่ยคุโก้
อืม
คือกำลังชื่นชมอยู่ว่ามัน เนี้ยบอะ
อืม
สมแล้วที่ราคาเต็มมันคู่ละ 8,000 นะ
ใช่อันนี้ก็คือแบบ ล็อกส้นได้แบบตรงนี้แข็งเลยนะข้างหลังเนี่ย
เนี้ยบมากอะงานเนี้ยบมาก
อืม
เนี้ยบสุดๆเป็น racing shoe เลยนะตัวนี้มาขอลองข้างนี้ข้างนี้ไม่มีป้ายขอลองชั่งน้ำหนักหน่อย241 กรัม
อืมเบามาก
จะบอกว่าหนานะหนาตึกเลยนะ
หนา
หนาตึกเลย241 กรัมอุ้ยป้ายแท็กเขาใส่อะไรมาแบบเยอะแยะเลยอะ
อืม
แต่ผมอ่านอะไรไม่ออกเลยภาษาจีนล่องๆเลย อ๋อ อู้ เป็นไงบ้าง รู้สึกยังไง
รู้สึกว่า อืมมัน
แน่นใช่ไหม
แน่น
แน่น เพราะไปดูรีวิวพี่นุกมาแล้ว
อืม
มันจะแน่นถ้าตัวอันต้ามันจะเป็นนุ่มมากไอ้ตัวนี้มันจะออกแน่นหน่อยเหมาะกับการซิ่ง
อืม
พี่นุกบอกว่ามันเหมือนกับเน็กเปอร์เซ็นต์นะถ้าเทียบกันแล้ว
อืม อืม
ถ้าตัวอันต้าจะเหมือนกับ อัลฟาไฟซึ่ง ผมก็อยากได้นะตัวอันต้าแต่ขอลองตัวนี้ก่อนถ้าถูกใจอนาคตอาจจะเขียนโครงการ
อืม
จะบอกว่าความพิเศษของคู่นี้มันอยู่ที่วัสดุของมันเลย วัสดุในการผลิตของคู่นี้นะครับ <coughs> โฟม บูมอะไร Boom Fiber คือสับสนมากจะไปบูมไฟแล้วถ้าบูมไฟแล้วเป็นของบีไหม Boom Fiber คือโฟมแบบ Pebax ซึ่งนุ่ม ผมจับแล้วนุ่มนะ นุ่มเลยแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันแปลกใจมากเลยไอ้ปูดเนี่ย
อืม มันน่าจะทำให้ไปข้างหน้าได้แบบเร็วขึ้นอ่ะ
แล้ว Pebax ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับ midsole แต่ Pebax ยัน upper
อืม
Pebax เราจะคุ้นเคยกันว่าเขาใช้ผลิตไอ้ midsole กันใช่ไหมครับแต่ไอ้ตัวเนี้ยเขาใช้เส้นใย Pebax ในการผลิต upper ด้วยนะครับนี่ อุ้ยสวยมากอะ สวยสวย ทำไมผมรู้สึกอยากเอาไปหวดจังวันนี้มีคอร์ด 1000x4 ด้วยน่าจะมันมาก
อืม
ส่วนเอาโซของเขานะครับ GCU คือ Ground Control Unit บอกว่ามีการยึดเกาะที่โหดร้ายทารุณมากนะครับ แล้วเขามีไอ้ปูดๆเนี้ยผมว่าน่าจะลักษณะน่าจะเหมือนกับ นิวตันที่ยุบส่งหรือ Alphafly ที่มี pod อย่างนั้นนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าเป็นรองเท้าแข่งแบบนี้มีแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์แน่นอนอยู่แล้วนะครับ
อืม
แผ่นแข็งนะ
อืม
แผ่นแข็งเลยเอาจริงๆ แผ่นแข็งเลย นี่ไอ้ตรงนี้มีแบ่งจะงอยสองซีกด้วย
อืม
ขอลองใส่หน่อย
อืม
อยากรู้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 
หนาว
up แลกฝั่งกันไหมมา
อืม
อ่ะ upper ของเขานะครับ เป็นแบบไม่มีลิ้น เหมือนอะไรครูฟ้าใหม่ เหมือนคู่ไหนของครูฟ้าใหม่สักคู่หนึ่ง
อันไฟ
ใช่เหมือนกับ Alphafly
อืม
คือเป็น upper ที่ไม่มีลิ้น ไม่มีรูร้อย runner loop ไม่มีอะไรเลยนะครับ คือยึดด้วยการแบบเป็นแบบ ชิ้นเดียวนะครับ ผมเลือกตรงไซส์มา 11 45 จริงๆควรเป็น 290 แต่อันนี้เขาบอกว่า 285 ผมก็นั่นแหละรองเท้าจีนผมแนะนำดูแค่ EU เท่านั้นใส่ยากอันเนี้ย
อืม ต้องใช้ช้อนไปเอาช้อนที่
อ่ะผมเข้าใจครูฟ้าใหม่แล้วเวลาใส่ Alphafly มันใส่ยาก พอดีเลย
อืม
เหลือ1นิ้วโป้งพอดีคือแบบ
อืม
ตรงไซส์นะครับ รุ่นนี้ตรงไซส์เลยนะครับ โอ้ แม่เจ้า คือผมสงสัยตอนแรกว่ามันไม่มีลิ้นนะแล้วมันจะใส่มันจะดีหรือเปล่า มันจะกระชับดีไหม แต่ว่า
อืม
กระชับ
อืม
กระชับเลย ผมว่าคู่นี้มันมากแน่ insole ของเขาถอดไม่ได้นะครับ มีความนุ่มประมาณหนึ่งเลย เท่าที่ลอง เหยียบๆเวลาใส่ผมรู้แล้ว มันต้องคลายเชือก ประมาณหนึ่งเลย ถ้าเราคลายเชือกสักสองล็อกนะครับ มันจะใส่ง่ายแล้วทีเนี้ย แล้วเราก็ค่อยมาไล่เชือก เพราะว่าไอ้รุ่นนี้มันไม่มีลิ้นนะครับ การไล่เชือกคือวิธีเดียวที่เราจะทำได้ เพื่อให้เกิดความกระชับกับรุ่นนี้นะครับ เชือกให้มายาวพอสมควรเลย แต่เชือกเป็นสีขาวอะผมว่าถ้าใส่เชือกสีเขียวน่าจะสวยกว่านี้เนาะ
อืม
คุณฟ้าไม่กำลังหมดแรง
ง่วงนอนนะวันเนี้ย
มันประหลาด มันประหลาดตรงที่ว่าไอ้ตรงนูนๆของมันอะเวลาเราเหยียบอะถ้าเรายืนท่าปกติมันจะปกติมาก แต่ถ้าพอเราก้าวเดินเมื่อไหร่ปุ๊บมันหักงึก หักแบบกึกเลยอะ
อืม
หักลงไปเลยอะครับ
อืม
หมุยพื้นโคตรหนึบอะ
อืม
แต่ไอ้ตรงตุ่มนั้นนะ ไอ้ตุ่มนั้นนะมันมีความแข็ง
อืม อืม
ระดับหนึ่งแน่นแต่โฟมอะเนื้อโฟมจริงๆนุ่มนะ
อืม
นุ่มเลย ผมว่าไอ้ตุ่มเนี้ยมันจะทำให้เกิดแรงดีดเวลาวิ่งแน่ๆเลย
อืม
เดี๋ยว ขอไปลองวิ่งก่อนแล้วจะมาเล่าให้ฟังกันว่าเป็นยังไงแต่ผมบอกเลยว่าในเบื้องต้นคืองานโคตรเนี้ยบไม่รู้เสียงเข้าไมค์ไหมแต่เวลาเดินนี่คือแบบเย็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 บเลยแบบ
อืม ใช่ สด
สวยงาม
อืม
พรุ่งนี้โปรที่15ไม่รู้ลดหรือเปล่าแต่ว่าถ้าลด ไปซื้อเถอะเชื่อผม
อืม
ผมยังไม่ได้ลองวิ่งนะแต่ผมรู้สึกว่ามันต้องดีมากแน่ๆ
อืม
กับเจ้า Li-Ning Feidian 3.0 Elite คู่นี้ถอดสายยากนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับโห กล่องโคตรอลังการอ่ะนี่เมื่อกี้ผมจะให้ดู มันเป็นอย่างนี้ เวลาเรายืนมันจะรู้สึกปกติแต่ว่าเวลาเราก้าวมันปุ๊บมันจะกึกอย่างนี้เลยอ่ะ มันกึกอย่างนี้เลย ผมว่าเวลาวิ่งต้องดีดดีแน่ๆนะครับแล้ว พบกันใหม่ คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมกับครูฟ้าใหม่ด้วยนะครับจะได้มา ลุยกันอีกในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ